วันนี้เราจะมาตามหาหอยกันนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องมาคุยกับบักจอนนะครับ นี่เราต้องตักลงไปในทรายเหรอ นี่ไงเราตักทรายขึ้นมาครับ ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องมาเอาจานมาล้างน้ำนะครับอ่ะ โอ้ มันขั้นตอนเยอะจังวะ เราต้องคอยเขย่าหาทอง นี่ไงเจอทองแล้ว โอเค เราน่าจะต้องเขย่าให้หมดก่อนนะครับ อ่าทองกู โหเหี้ยตักตั้งเยอะได้มาหนึ่งอันหนึ่งทองนะครับนะ ได้ทองมาเม็ดเดียวเราไปขายเลยนะครับนะ เอาของมาขายจ้า อุ้ย ร้อยหกสิบเอ็ดบาทเลยนะ เราได้ตังค์มาซื้อจานใหม่แล้วครับ ไอ้จอนแม่งให้ภารกิจเรามาโคตรเยอะ เก็บทอง เก็บแพลตินัม เราเริ่มภารกิจตามหาหอยกันเลยดีกว่าไป โรยโรย มันใช้เวลานานเหมือนกันนะ กว่าจะแบบว่าทำแต่ละขั้นตอนเสร็จเนี่ย กว่าจะตักหินขึ้นมาให้ครบเนี่ย แล้วกว่าจะเอาไปล้างน้ำอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาล้างหินกันดีกว่าครับผม ไป ลุย เจอทองเงี้ย นี่กูตักมาตั้งเยอะ มีอันเดียวก่อนเนี่ยโอ้ยมีสองอันว่ะ สวย ผมอยากลองไปขุดทรายที่อื่นดูนะ เผื่อเราจะเจออะไรที่มันดีขึ้นไง ถาดนี้ได้เยอะเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิ ถาดนี้เราได้เยอะมากนะ มีแพลตินัมด้วยครับผม เราอาจจะต้องหาที่นี่ที่ตักทรายใหม่นะ ผมว่าบางทีเราจะเจอของที่ดีขึ้นนะครับ ผมคิดว่าขุดที่เดิมมันก็จะเจอของกากๆนะครับ เราควรเปลี่ยนพื้นที่ทรายไปเรื่อยๆนะ เล่นเกมพวกนี้คือเป็นเกมดูดชีวิตนะครับ ถ้าไม่มีเป้าหมายนี่ผมบอกเลยว่าเลยเถิดนะครับ บานปลายบานปลายอะ เป้าหมายของผมผมคิดว่า เจอเพชรที่แรกว่า เฮ้ย เชี่ยกำลังพูดเลยครับผม กูเจอเพชรที่แรแล้ว สีม่วง เหลือจะเสื้อ ผมว่าเราต้องขุดตรงหินไว้เนี่ย หินเยอะๆเนี่ยน่าจะมีแร่ธาตุเยอะครับ ผมว่านะ เราลองข้ามน้ำไปฝั่งนู้นดีไหม ลองไปขุดฝั่งนู้นดีกว่านะครับนะ เนี่ยมันมีดินเหมือนกันใช่ไหมนี่ขุดได้ไหมโอ้ย อ๋อ ที่ขุดเรายังไม่แข็งแรงพอครับ เดี๋ยวเราขุดรอบนี้อีกรอบนึง แล้วเราเอาไปขาย เอาไปขายเสร็จ เราจะลองไปดูกันว่าเราจะพอมีตังค์อัปเกรดอะไรได้บ้างหรือยังนะครับ ขออย่างต่ำคือสี่ชิ้นขึ้นไปนะครับ ถึงจะคุ้มในรอบหนึ่ง โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราลองไปขายของกันแล้วกัน ดูซิว่าเราจะขายได้กี่บาทนะครับ ที่ขุดมันตั้งเยอะเนี่ย หุ้ย เฮียมันเป็นหมื่นเลยเหรอ มันให้ผมมาซื้อที่ขุดใหม่เลยวะ ซื้อไปเลย สวัสดีครับ นัก trader คุณต้องการอะไรนะครับ มันต้องการ ruby ครับ ไปไปไป เราได้ที่ขุดใหม่แล้ว น่าจะขุดได้แล้วมั้งฝั่งเนี้ยผมว่านะ เพราะเราซื้อที่ขุดใหม่แล้วนี่ ไม่ได้วะ แต่ผมคิดว่าเงินมันหาง่ายอยู่นะ เฮ้ย เฮียสีม่วงอีกแล้ว โอเค หวานเจี๊ยบ เราต้องพยายามทำ quest ด้วยนะ เพราะ quest มันให้ตังค์เราค่อนข้างเยอะนะครับ มีลูกค้าต้องการให้เราหา ruby ครับ ผมคิดว่า ruby ไม่น่าอยู่แถวทรายนะ น่าจะอยู่แถวฝั่งตรงข้ามนะครับ โอ้ มันมีภารกิจให้ผม craft gold ring ด้วยว่ะ ชิวๆเกมแม่งชิวมากเลยว่ะ ผมว่าเกมมันเพลินดีนะ เอาจริง เดี๋ยวผมจะลองไปหาที่ craft แหวนดูแล้วกันนะ เพราะภารกิจไม่ให้เรา craft แหวนด้วย ใช้ทองห้าอันเว้ยคุณผู้ชม เอาลองกด craft ดิ โอ้โหงั้นเรามาทำภารกิจอีกสองอย่างให้เสร็จครับตามหาทองให้ครบสามสิบแล้วก็แพลตินัมให้ครบสิบนะครับผมว่ามันต้องมีวิธีที่ทำให้เราเขย่าตรงนี้ไวขึ้นว่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะต้องซื้ออะไรหรือเปล่านะครับขอทองเยอะๆได้ไหมเฮ้ยเรืองแสง เฮ้ยเรืองแสงน่าจะขายได้แพงนะเนี่ยโอเคมันจะมีแบบเกรดเรืองแสงด้วยว่ะคุณผู้ชม หวานเจี๊ยบผมว่ามันน่าจะเป็นเกรดแบบที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยโกแพลตินัมอะไรเงี้ยขาดทองอีกแค่สามอันเองขอได้ไหมเงิน สองหมื่นห้าพัน อยู่แค่เอื้อม แล้วเราจะเอาไปซื้อที่ขุดใหม่ จอน ภารกิจครบแล้วโอ้โห มีตังสามหมื่นหกพันนะครับนะสามหมื่นหกพันได้อันนี้ว่ะสองหมื่นห้าพันเดี๋ยวเราขายของที่เราเอามาก่อนนะครับ เราคิดว่าน่าจะซื้อจานใหม่ได้ ชัวร์ โอ้ได้มาอีกหมื่นหนึ่งมาจัดไป จอนให้ภารกิจเรามาคือ ตามหาแพลตินัมยี่สิบไทเทเนียมห้า ผมว่าเราน่าจะขุดฝั่งนี้ได้แล้วนะโอเค ขุดได้แล้วหวานเจี๊ยบผมว่าตรงที่เสียเวลาที่สุดคือตอนเขย่าอันนี้แหละนะครับ ไอตอนเขย่าจานเนี่ยใช้เวลานานที่สุดแล้วแต่ว่าขุดตรงนี้ครั้งแรกเราได้ไทเทเนียมมาเลยนะ ขอให้เจอไวๆอ่ะคือจบเลย เพราะเงินรางวัลแม่งหกหมื่นนะครับการที่เราตักขึ้นมาแล้วไปเขย่าได้ประมาณอันสองอันเนี่ย ถือว่าเศร้านะครับผมบอกเลย อย่างต่ำต้องสี่อันขึ้นนะครับถึงจะคุ้มในการเขย่าเพราะมันใช้เวลานานมากนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะแพลตินัมโถ ได้เยอะได้เยอะอุ้ยอันนั้นเรืองแสงว่ะเจอไทเทเนียมเรืองแสงครับผมมาอันสองอันนี่คือแบบกูบอกเลยซึมนะ อยากเดินสำรวจดูว่ามันจะมีแมปมันกว้างขนาดไหนนะเฮ้ยเหมือนผมจะได้เรืองแสงมาอีกแล้วเนี่ย ดูดิเฮ้ยได้โทปาสแล้วว่ะเฮ้ย เชีย ได้มาแล้วครับ สงสัยมันอาจจะไม่ได้หายากตอนนี้เราก็เหลือแค่เก็บแพลตินัมให้ครบยี่สิบเท่านั้นนะครับนะโอ้โห ภารกิจเงิน หกหมื่น น่าจะได้ไวกว่าที่คิดว่าคุณผู้ชมเชียคุณผู้ชมดูดิ แพลตินัมเม็ดเบลเลอร์เลยครับโอ้โห มันมีขนาดด้วยนะ เพิ่งรู้เนี่ยมันมีขนาดที่มันใหญ่ด้วยนะครับดูภารภารกิจเราเสร็จแล้วนะเงิน หกหมื่น จ่าพี่มาแล้วจ้าน้องๆจอนภารกิจเสร็จแล้วโอ้โห สามหมื่นสี่พัน นี่กูเป็นสุลต่านแล้วเนี่ยที่ขุดใหม่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไอจอนมันบอกว่าอะไรรู้ป่ะจอนบอกว่าให้เราเนี่ยไปหามาร์กมั้งมันจะมีภารกิจใหม่ให้กับเราครับผมว่าไอ้นี่แน่เลยว่ะคนที่ให้ภารกิจใหม่เราอะนี่ไงภารกิจใหม่มาแล้วโหด่านมันใหญ่มากนะครับนะแล้วตรงนั้นคืออะไรไม่รู้อะบ้าบอเฮ้ยเป็นอีเวนต์เหรอ เฮ้ยเฮียเราขุดได้ปะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ว่ะเออถ้าเราขุดฝั่งเดิมแล้วเราจะเจอเหรอไม่ได้จริงเหรอกูซื้อมาแพงกันนะที่ขุดอะไม่ได้ว่ะแม่งเอ้ยเสียดายอะแล้วงี้เราจะหาเจอไหมเนี่ยไอของที่เราได้รับภารกิจมาแม้แต่รูบี้ก็ยังไม่เจออ่ะอุ้ยแต่ได้เม็ดใหญ่มากเลยดูดูทองดิ เม็ดเบลเลอร์เลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจออะไรเรืองแสงวะน่ะ เจอเรืองแสงหลายเม็ดเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยแพลตินัมเรืองแสงเม็ดเบลเลอร์ผมอยากไปขุดอีกฝั่งแม่น้ำอ่ะแต่มันไม่พอว่ะ อาจจะต้องซื้อที่ขุดอันที่ดีที่สุดก่อนนะครับเฮ้ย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  sapphire อะไรอ่ะได้เม็ดเพชรใหม่เว้ย หวานเจี๊ยบ ไม่ชอบการขุดแบบไม่มีเป้าหมายเลยว่ะ มันต้องมันต้องมี quest ดิมันถึงจะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ruby เรียบร้อยภารกิจอีหนุ่มนั่นโอ้โห เฮีย ถ้าเราขายเองมันจะแพงกว่าปะวะคุณผู้ชมเอาไป เราได้ ruby ที่เราต้องการแล้วนี่ไง ruby เป็นเพชรสีฟ้าอันเดียวที่เราได้ครับ ราคาขายแค่ สองเค เองว่ะเราให้มันดีกว่าได้ สามหมื่น นะครับโอเค หวานเจี๊ยบขายก่อนขายของก่อนขายของก่อนขายของก่อนของเต็มตัวได้กี่บาทห้าหมื่นเนาะเนาะจานใหม่ห้าหมื่นป่ะเฮ้ยมีแมวตรงนี้ด้วย เป้าหมายคือเราจะไปขุดฝั่งนู้นให้ได้โอ้โหเอาวะ ทูปาส ดูเหมือนดวงมันยังอยู่ข้างเราเว้ยผมว่าเดี๋ยวจบถาดนี้เนี่ย ผมจะไปขายแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะ มีเงินพอซื้อที่ขุด อันที่ดีที่สุดของเกาะแรกแล้ว โอเค นี่ไงมันชี้ไปแล้วว่าเจ้าต้องซื้อที่ขุดใหม่ ปะ ลองไปดูนะครับว่าเราจะไปขุดฝั่งนู้นได้หรือยังนะ มา ลองดูกัน โอเค โอ้โห หวานเจี๊ยบอย่างนี้ก็มีลุ้นนะดิ อย่างนี้ก็มีมันแล้วว้าวว่ะ กระชุ่มกระชวยขึ้นมาเยอะนะครับ อ่ะลุยเลย รัวๆผมคิดว่าของ quest ที่เราได้รับมาเนี่ยน่าจะอยู่แม่น้ำฝั่งนี้แหละนะครับนะเฮ้ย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 มีอะไรเรืองแสงอะอะไรเรืองแสงเอ่ยของใหม่หรือเปล่า แร่ใหม่หรือเปล่าแร่เก่านะครับเป็นไทเทเนียมเรืองแสง เฮ้ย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 โอ้โหได้ sapphire ว่ะ แป๊บเดียวเจอครับผมอยากเจออีเวนท์ที่ขุดว่ะ ที่แบบว่ามันเป็นพื้นที่ขุดอะที่ตอนนั้นเราเดินมาเจอ มันน่าจะเป็นอีเวนต์นะแบบว่าโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเจอแร่ธาตุที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมคิดว่านะไอ้ที่มันเป็นอีเวนต์ขุดออกมาแต่ตอนนี้เรา ตามหาแร่ที่มันให้เราหากันดีกว่ามันดูไม่ค่อยเจอเลยอะแต่อันนี้มีแสงว่ะได้โปรดเถอะขอเป็นสิ่งที่ผมยังไม่เคยได้เถอะอย่าเป็นทองอย่าเป็นแพลทินัม เป็นทองเราควรต้องเปลี่ยนจานไหมเผื่อมันจะเพิ่มโอกาสอะไรเงี้ย ผมว่าผมว่าผมจะลองไปขุดตรงหินมา ไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่มันอาจอยู่แถวนี้ก็ได้ครับเผื่อเราจะเจอเผื่อเราจะเจอ ขอเหอะสักอันนึงที่ยังไม่เคยเห็นขอสักอันนึงมันจะเป็นบุญตามากนะครับ ยังไม่เจอเลยนะครับของใหม่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเรืองแสงทองเหรอเฮ้ยทำไมเรืองแสงอะไรขนาดนั้นน่ะ อะไรอ่ะแพลตินัมโอ้โห กูนึกว่าอะไรนะครับแม่งเรืองแสงถ้ากูตาจะบอดเลยนะครับเฮ้ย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  ทำไมอ๋อ ทองไอ้เหี้ยมันแค่เม็ดใหญ่ผมว่าเดี๋ยวผมไปขายนี่ก่อนดีกว่าแล้วเราลองเอาตังค์ที่ได้เนี่ยไปซื้อจานใหม่นะครับขออนุญาตมาขายของครับโอเคเจ็ดหมื่นเลยนะ ถ้าไม่ได้หรือว่าจะหาไม่เจอก็แยกย้ายไปนอนนะครับนะ แล้วทำไมรอบๆตรงนี้มันดูเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมว่ามันอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การขุดเจอ หรือว่ามันจะอาจจะเป็นอีเวนต์อะไรแปลกๆก็ได้นะคุณผู้ชมนะ มาดูกันว่าจานใหม่ ให้เยอะกินไม่เลอะมุมปากจะ มีโอกาสได้ของที่ใหม่ขึ้นแรขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนเดิม ถ้าได้ emerald นะกูยิ้มเลยอ่ะบอกให้สองแสนหน่อๆต่อหนึ่งเม็ดนะครับ เฮ้ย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 อะไรสีทอง ทูปาร์ตแต่เกมนี้ดูเหมือนมันหาเงินง่ายอยู่นะที่จะแม่งโอกาสออกยากจริงว่ะคุณผู้ชม เย้ยสงสัยเราจะไม่มีบุญว่ะ เราได้เห็น ruby นะครับ ดีที่สุดน่าจะเป็น ruby ป่ะที่เราขุดได้นะครับ ระดับที่เราขุดได้ดีสุดคือสีฟ้าตอนนี้ก็คือ ruby นะครับ เฮ้ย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 อะไรอ่ะทำไมมันเป็นไฟมีแสงขนาดนั้น เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะ มันคือโกครับ มันคือโกที่เป็นแบบ edition น่ะ มันก็แค่เป็นทองเว้ย นึกว่าจะได้อะไรที่มันดีกว่าเดิมนะครับ ขอสักเม็ดก็ยังดีนะ สงสัยมันต้องซื้อที่ขุดใหม่แน่เลยว่ะ การล้างจานครั้งสุดท้ายของผมนะครับ เราอยู่ตรงนี้มานานเกินไปแล้ว พอดีกว่านะครับ ภารกิจมันอาจจะยากเกินกว่า เฮ้ย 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 เย้ได้เจดว่ะ ได้หยกว่ะ โอเค เลิกนะครับนะ เชียเม็ดละ หกเค ครับผม เม็ดละ หกเค แพงกว่า ruby อีกอะนี่คือทองมีไฟที่เราได้ครับ แม่งขายได้เม็ดละพันอะกูถือหยกแอคเลยนะครับนะ โอเค งั้นก็พอดีกว่านะครับ ก็เรียกว่าเป็นเกมที่ใครสนใจมาลองได้นะ เล่นเพลินดีนะครับ แล้วก็หาตังค์ง่ายด้วยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็น jordyy mtfk ด้วยนะ สวัสดีครับ ดูดีว่าเราจะได้เงินกี่บาทแล้ว เราขุดมานานกันนะ ลองดูดิว่าเราได้กี่บาท มาขายของหน่อยครับผม อยากเป็นสุลต่าน หมดตัวได้ทั้งหมดกี่บาทครับ ห้าหมื่นหนึ่งเหรอเฮียกูตั้งนานนะ